โอ้จอดข้างรถแรงเลยครับวันนี้ แต่มันเสี่ยงอะมาแล้วครับ skill เทพคนหนึ่ง <laughs> มาแล้วครับ skill เทพคนที่สอง โอ้โห โอ้ตัวแรงอะตัวแรง โอ้ Xmax Xmax สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป สวัสดีเช้าวันจันทร์นะ สวัสดีเช้าที่แสนจะวุ่นวาย โอ้โหตอนนี้แดดส่องเข้าตาผมอะ ย้อนแสงครับทุกคน รถติดมากครับเช้านี้ โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ภารกิจเช้านี้มาส่งลูกชายก่อน ตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งภารกิจแล้ว ภารกิจต่อไปอะเดินทางไปทำงาน มาดูกันสิว่าบรรยากาศเช้านี้จะเป็นอย่างไร โอ้แดดแรงมากครับเช้านี้ มันส่องเข้าตาผมอะ แต่อุณหภูมิก็ สบายๆนะเช้านี้27องศาเงี้ย โอเคแสงได้ อ๋อ ก็อย่างชั่วเลยฮะโอ้มีต้นไม้บังแดดอยู่ แดดช่วงเช้าของหน้าหนาวนี่มันรุนแรงเหลือเกินนะ โอ้ Xmax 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 สายครอบครัวฮะ แต่ก็ยังว่าสู้พี่เซกไม่ได้ฮะพี่เซกนี่เยอะจริงๆฮะ โอเคไปได้ วันนี้น้องหมามาไหม น้องหมาบ้านนี้แหละมันชอบไล่คนนะ เช้านี้ไม่ออกมานะ เช้านี้ก็วุ่นวายแต่เช้าเลยฮะ ส่งนักเรียนเมื่อกี้ก็โอ้โหรถโคตรติดเลยฮะ ใครที่เอารถใหญ่ไปส่งนักเรียนนี่บอกเลยว่า นานนะ กว่าจะหาที่กลับรถได้กว่าจะหาที่จอดได้ ต้องมอไซค์เท่านั้นนะ บรรยากาศเช้านี้ รถก็ติดเริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว ติดตั้งแต่นี่เลยนะ เขาจะเลี้ยวเข้าเหรอ ซอยตรงนั้นก็เปิดนะให้รถวิ่งผ่านแล้วทุกคน ผ่านแค่ฝั่งซ้ายมือนะฝั่งขวายังปิดเหมือนเดิมฮะ ถนนเลียบทางรถไฟ ฟอร์ซ่าเราจะได้ไหม รถเล็กก็ไปได้ ฟอร์ซ่าก็ สบายๆฮะ เปิดเลนพิเศษกันแล้วเช้านี้ รถไฟยังไม่มานะทุกคน ต้องระวังนะตรงนี้ กลัวฉลับมากเลยฮะตรงนี้ ต้องค่อยๆไปค่อยๆหยอด วันนี้น่าจะ ร้อนครับวันนี้ดูแล้วไม่มีเมฆเลยฮะเช้านี้ กลับเข้าสู่สภาวะปกติ เมื่อวานก็เลิกงานก็ฝนตกอีกแล้วฮะ เปียกหมดเลยเมื่อวาน รู้เวลาตกมากฮะมันรู้ว่าผมเลิกงานนะ ถึงเวลาเลิกงานปั๊บเนี่ยมาแล้ว เสียงบึ้มบึ้มมาแล้ว โอ้จอดข้างรถแรงเลยครับวันนี้ โอ้โหค่าเฉลี่ยผม 28.4 ฮะเข้ากะเช้าก็อย่างนี้แหละ โอ้โห น่าจะบริโภคหนักก็ช่วงกะเช้า โอ้จอดคู่รถแรงเลยครับวันนี้ ปกติช่วงเช้าเนี่ยจะมี Xmax ขาวผ่านนะทุก Xmax สีขาว ตัว 2023 นะ วันนี้จะได้เห็นหรือเปล่านะ ฟังแค่เสียงก็รู้แล้วถ้าบึ้มบึ้มมาเนี่ยนั่นแหละเขา7:19 นาที วันนี้น่าจะช้าแล้วครับวันนี้ จะมีพล skill พิเศษเพิ่มไหม จะมีใครใช้ skill เทพไหม โอ้โหรถมอเตอร์ไซค์เยอะมากนะ ว่าจะไปก็ได้อยู่นะเนี่ย แต่มันเสี่ยงอะมาแล้วก็ skill เทพคนหนึ่ง <laughs> บัตรเสียวแทน คุณตำรวจขึ้นนานเด้ ปล่อยเส้นหลักเส้นเดียวเลย เฮ้ยมันนานเกินไปแล้วเนี่ย มาแล้วครับ skill เทพคนที่สอง โอ้โห เนี่ยแต่รถโล่งๆเงี้ยมันใช้ความเร็วทุกคน skill เทพขนาดไหนก็พลาดได้ฮะ เอาละไปได้ โอ้วันนี้จอดคู่ตัวแรงเลยฮะ วุ่นวายครับวุ่นวายเช้านี้ เช้านี้น่าจะทำเวลาไม่ได้แล้ว 7:22 น.แล้ว โอ้ตัวแรงอะตัวแรง ฝ้ามันขึ้นหมวกผมอะ มองไม่ชัดเลย วันจันทร์ก็รถจะเยอะเป็นพิเศษนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะก็ยังชั่วแล้วมั้ง หรือเปล่านะ <laughs> อ่ะได้เวลาแล้วน้องซ่ายืดเส้นยืดสายเลยเสีย มีกระจกพิเศษก็อย่างนี้นะ โอ้โหคันเมื่อกี้ก็เปิดไฟสูงมาแต่ไกลเลยนะ <laughs> บอกอย่านะอย่านะ อ่ะยาวเลยดีกว่าอ่ะ ไปไหนก็ไหนๆแล้ว7:25ฮะ มีเวลาอีก5 นาที แต่ก็ ทำเวลาได้ดีครับเมื่อกี้แซงได้หลายคันอยู่ รถโล่งครับรถโล่งครับข้างหน้าเนี้ย แซงได้อยู่นะ โอ้ skill เทพมาอีกแล้ว เขาเรียกว่า แซงซ้อนนะ แซงแล้วก็มีคนแซงซ้อนอีกฮะแน่นอนมาก อีก4 นาทีโอ้ Xmax Xmax เฮ้ย Xmax Xmax เขียวใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย Xmax เขียวอะ Xmax เขียวเสาะ ท่อนี่บึ้ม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 เลย แต่ Xmax เขียวนี่มันสีมันไม่ค่อยเด่นครับผมว่ามันมืดไปอะ ไม่ค่อยสะดุดตาเลยเมื่อกี้ ผมก็นึกว่าอะไรวะเนี่ย แต่ถ้า Xmax แดงขาวมาเนี่ยอย่างหล่อฮะ เพราะว่าสีเขานี่มันสะดุดตา สีมันฉูดฉาดมาก ช่วงเช้าก็จะได้เห็นรถหล่อๆเยอะ อยากเจอ Forza Forza เนี่ยถ้าคันไหน จัดเต็มระบบมาเนี่ยบอกได้เลยว่าหล่อมากฮะ มันเป็นรถที่หล่อจริงๆฮะ โอ้รถแรงครับข้างหลังผม เสียงบึ้มๆมาแล้ว ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะเสียงปั๊บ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 เลย เปิดไฟเลี้ยวหน่อยจ้า จุดหมายของคุณจะอยู่ทางด้านขวามือ น้องสิริบอกแล้ว โอ้ <laughs> ท่อโคตรลั่นเลย เดี๋ยวดูหน่อยสิรุ่นไหนวะเนี่ย <laughs> ท่อนี่ลั่นมากฮะ ถ้าเข้าหมู่บ้านผมนี่ มีคำอวยพรให้แน่นอนฮะ <laughs> ท่อลั่นมาก นี่ขนาดรอบเดินเบาไว้เนี่ย ถ้าจัดหมดปลอกนี่โอ้โหน่าจะลั่นแบบใส่ใจมาก บรรยากาศเช้านี้ที่อมตะซิตี้ชลบุรี บรรยากาศก็คึกคักครับเหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ รถก็เยอะเหมือนเดิมฮะ อ่ะโอเคเช้านี้ก็ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ